สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ วันนี้ก็ป้าป๋าเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ลูกชาย
มา เอาจะ
อ๋อ dog sleep
เดี๋ยว
อ่า พาน้องใหม่มา พาน้องใหม่มาอยู่ที่บ้าน เพิ่มภาระให้กับคุณแม่นะคะ แต่เขาน่ารักมากเลย เนี่ยนอนเฉยเลยไปไม่อยู่บ้านเขานอนอยู่บนที่นอน เขาปรับสภาพได้ดีมากเลย เพิ่งเจอกันแค่ชั่วโมงหนึ่งเขาก็มีความอ่าเป็นกันเองไม่กลัวไม่ตกใจนะคะ มันนี่ลูก ชื่อน้องมันนี่
นั่นนี่
อ่าน้องมันนี่จูเนียร์ชอบไหมครับ
นั่นนี่
โอ้จูเนียร์รักน้องไหมเออ น้องมันนี่เพิ่งได้สองเดือนนี่
มา มาจน
กิน milk หนูไงอ่ะ drink milk หนูเนี่ยเห็นไหมอืมน้องเพิ่งได้สองเดือน
มี
จูชอบไหมลูก จูชอบไหมจูชอบปะครับ อย่าแกล้งหมานะ อย่าแกล้ง dog นะรู้ป่ะ ค่อยๆลูบลูบหัวลูบ yes good yes good boy ฮะ
มีชูชู
เอ ออันนั้นให้น้องไปลูกให้น้องไปผืนหนึ่งให้น้องไปน้องหนาว เนอะเห็นไหมเนี่ย น้องไม่ดื้อเลยเห็นไหม
แม่แม่แมว
มา เออ
จงคู
โอ้ dog โคใช่ ให้ dog ไปเนอะ
พ่อ
เออ ให้ dog ไปหนูห้ามใช้นะรู้ป่ะ ให้ dog ไป ของหนูมีเยอะแล้วให้น้องไปผืนหนึ่งเนอะดูสิ โอ้น้องนอนหงอยไอ้นอนเหงาเลย <laughs> เหงาเลย เหงาไหมอ๋อไม่เหงาเลยนี่กระดูกฮะกระดูกกระดิกกระดูกกระดิก
แม่
เป็นน้องผู้ชายนะคะ ชื่อน้องมันนี่ <laughs> ป๊าป๊ามาเพิ่มภาระให้หมามีใช่ไหมแต่หมามีจะดูแลเขาไม่เพิ่มภาระหรอกก็จะดูแลเขาเนอะ
มา จะตีไป มา
นะ
จะตีไป
เออให้ daddy bye อืมให้ daddy bye มา
จะตีไป
อืม อันนี้มาให้น้องฉี่ลูก รู้ป่ะ ปิดปิดให้น้องปิดปิดก่อนไม่ให้น้องปิดลงฟอร์รู้ป่ะ อืม
ดูดี
มันนี่ มันนี่ครับ
นั่นนี่ค่ะ
มันนี่เออมันนี่ครับ มันนี่ครับเอาไปดมอีก <laughs> ไปดมทำไมอะ clean นี่ clean หนูไม่จับ clean ไม่ดมสิลูกไม่ดม no smell อะ clean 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 อ๋อ ก็เขาเลียไงเขาเลียหนูก็อย่าไปดมสิลูกเนี่ยหนูก็ clean รู้ป่ะ clean hand
เดี๋ยวนะ
เออลูบหัวเขานะ รู้ป่ะ เอออืม
มาเอาตัวตัว
เออให้ dog poo poo dog poo poo ปิดปิดนะ อ๋อ smelly เหมือนหนูไงอ่ะหนู poo poo หนูก็ smelly ใช่ไหมดูเนี่ยดูน้องเดี๋ยวน้องจะเล่นด้วย อืมไปถอดรองเท้าไปแม่ถอดรองเท้าให้ก่อน อืม
แม่
ฮะ เออน้องเลียจมูก <laughs> ฮะมันนี่ เออลูกหืม มันนี่มาหนูมาถอดรองเท้ามาลูกมาเร็ว เพิ่งกลับจากโรงเรียนป๊าป๊าเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เลยเห็นไหม เอาน้องชายมาให้เนี่ยฮะ
แม่อุ้ย
อือ
แม่
เรียกชื่อมันนี่เรียกชื่อลูกมันนี่
แม่เอาอุ้ยเอา
อ๋อเออเรียกมันนี่ก่อนไหน หนูจะ eat อะไร orange juice ไหมหยิบมาเออหยิบมาไหนแม่ดูซิมีหลอดหรือเปล่า
โ
no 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 eat dog no eat เออมานี่ลูกมานี่ปิดประตูเลยปิด
น
close โอเค วันนี้ก็พามาให้ดูสมาชิกใหม่นะคะ ชื่อน้องมันนี่ แล้วก็ฝากคลิปพวกเราด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ